โอ้ย พระจันทร์แหว่ง พระจันทร์แหว่ง พระจันทร์แหว่งท่านผู้ชม เช้านี้พบกันในบรรยากาศ ที่มีดวงจันทร์ อาจจะแหว่งสักครึ่งหนึ่งนะครับ นี่คือบรรยากาศบนท้องฟ้าในขณะนี้นะครับ ประมาณ หกนาฬิกากว่าๆ ขอนำเอาคติธรรมนำชีวิตฝากท่านผู้ชมแฟนๆ เอฟ ซี สวนต้นไม้น้องโพนี่และบ้านสวนสอนสมนึก เหมือนเดิมท่านผู้ชม ถ้าอยากหาความสำราญ อย่าล้างผลาญสมบัติว่างั้น เป็นอยู่เพราะความจน ดีกว่าทนทุกข์เพราะเป็นหนี้ ถ้าอยากเป็นคนดังอย่าหวังความสงบ นะ ถ้าท่านหวังแต่ความสนุกท่านจะพบกับทุกข์อย่างมหันต์ ถ้ามัวสุขกับอบายมุข จะพบทุกข์ในเบื้องปลาย ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรัก ปฏิรูปจะได้ผล ประชาชนต้องร่วมใจ เป็นคติธรรมนำชีวิต สำหรับวันนี้ฝากให้ท่านผู้ชมแฟนๆ เอฟ ซี สวนต้นไม้น้องโพนี่ ได้คิดได้พิจารณากัน ในบรรยากาศเช้า หกนาฬิกากว่าๆนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ ให้กำลังใจ รับชม ติดตาม ตลอดมาขอบคุณมากๆสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขมีความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนตลอดไปและตลอดไปสวัสดีครับ